บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ประกาศรายชื่อ 7 ทีมผ่านเข้ารอบ Final Pitching กับโครงการ Content Lab สร้างสรรค์คอนเทนต์ไทย ดันไกลสู่สากล ในโปรแกรม Digital Content สนับสนุนรวมกว่า 150,000 บาทต่อทีม และเงินรางวัลสำหรับทีมที่ชนะในรอบ Final Pitching มูลค่ารวม 150,000 บาท พร้อมเปิดโอกาสนำเสนอโครงการให้กับผู้เชี่ยวชาญ และองค์กรชั้นนำของเมืองไทย หวังต่อยอดสร้างสรรค์และประชาสัมพันธ์ผลงานในระดับสากล นายชาญ กุลภัทรนิรันดร์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่พัฒนาธุรกิจใหม่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ปรับการดำเนินงานให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน โดยมุ่งสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ควบคู่กับการต่อยอดธุรกิจใหม่ ที่นอกเหนือจากด้านพลังงาน พร้อมเป็นแรงสำคัญขับเคลื่อนอุตสาหกรรมของประเทศ โดยได้มีการสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ และเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่ทั้งภาครัฐและเอกชน เล็งเห็นถึงโอกาสและศักยภาพที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย สำหรับผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 13 ทีม จะได้นำความรู้และประสบการณ์มานำเสนอ Proposal ในครั้งที่ 1 ภายใต้หัวข้อ Meaningful Travel ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย พร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่ ทั้งนี้จะมีการคัดเลือก 7 ทีมผ่านเข้ารอบการนำเสนอสุดท้าย สำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือก จะได้รับการสนับสนุนการผลิตชิ้นงาน จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อเตรียมนำเสนอผลงานสุดท้ายต่อคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ และตัวแทนจากองค์กรชั้นนำของเมืองไทย ในวัน Final Product Pitching วันที่ 26 สิงหาคมนี้ โดยจะมีเกณฑ์คัดเลือกผลงานสุดท้ายที่จะได้รับเงินรางวัล พร้อมการประชาสัมพันธ์สู่สาธารณะ หวังต่อยอดและสร้างสรรค์ผลงานในระดับสากล ซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ ให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่มีคุณค่า ควบคู่กับการสร้างมาตรฐานความยั่งยืน